ครับก็เสร็จสมบูรณ์ก็เสร็จ การร่างวงจร ด้วยมือ ก็ถ้าใครก็ที่มีฝีมือสวยกว่าผมผมก็ลงโพสต์ไว้ได้นะครับดู เราก็ใช้ศิลปะนิดหน่อย อันนี้ผมใช้มือไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดเลยนะครับเนี่ย ใช้มือล่างแล้วก็ เอ่อเขียน ถ้าตรงไหนมันติดกันเราก็ใช้คัตเตอร์ขูดออกสังเกตที่มีแสงแวบวาวแวบๆนี่นี่นี่ก็คือ ตรงตรงนี้ก็คือรอยที่ผม ลากลากแล้วมามาติดกัน วงจรลายวงจรติดกันแล้วผมก็ใช้มีดคัตเตอร์ขูดออกเพราะว่าเพื่อเพื่อที่เวลาเราไปกัดมันจะได้ มันจะได้ไม่ลายวงจรมันจะได้ไม่ติดกันนะครับ แล้วเราก็มาดูขั้นตอนการแช่ปริ้นด้วยกดกัดปริ้น กดกัดปริ้นผมจะใช้ของ ยี่ห้ออะไรเนี่ย F Future เขาเรียกว่า Future นี่แหละครับยี่ห้อ Future หรืออะไรสัก ยี่ห้อสักอย่างเนี่ยขวดนึงก็ไม่กี่บาทสามสิบบาทสี่สิบบาทนี่แหละครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ร้านที่เราไปซื้อ มีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ขวดนึงก็ใช้ได้ ในคำวิธีการใช้งานเขาก็บอกว่าน้ำยาหนึ่งฝาผสมน้ำห้าฝา ก็ หนึ่งฝาก็ประมาณสัก สองซีซีได้มั้ง จะเป็นห้า เป็นสิบซีซีบวกอีกสองซีซีเป็นสิบสองซีซีประมาณนี้ อันนี้เราก็ไม่ได้เน้นนะครับถ้าเราอยากได้น้ำกรดที่เข้มข้นเราก็ไม่ต้องผสมน้ำก็ได้ เพื่อที่เวลาเรากัดปิ้นออกมามันจะมันจะเร็วขึ้นเวลาที่เรากัดมันจะเร็วขึ้น ก็มีข้อควรระวังด้วยนะครับ น้ำยาโดนผิวหนังหรือเข้าตาให้รีบล้างออกด้วยน้ำสะอาดหากยังไม่ระคายหากยังไม่หายระคายเคืองให้ปรึกษาแพทย์ ก็น้องๆหนูๆก็อย่า อย่าไปทำเล่นแล้วกัน ก็ต้องเราเวลาเราใช้พวกน้ำยาอะไรต่างๆนี่เราก็ต้องเซฟตัวเองไว้ด้วย เพราะว่าเผื่อมันเป็นสารเคมีที่รุนแรง แล้วก็ถ้ามันมีกลิ่นฉุนหรือว่ากลิ่นแรงมากเกินไปแล้วก็ใช้ผ้าปิดจมูกหรือว่าพวกเมาส์ ป้องกันสารเคมีไว้ด้วย เพราะว่าการที่เราทำงานเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์หรือว่านักเล่นอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเราก็อาจจะต้องสัมผัสกับน้ำยาพวกนี้โดยตรง แล้วก็ใส่ถุงมือยางหรือว่า มีการป้องกันร่างกายที่ดีเพราะเราไม่ได้ทำวันเดียว เราทำไปเรื่อยๆไปตลอด ก็คือ ถือว่าเป็นอาชีพเลยก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแช่กัน การใส่น้ำยาก็เราเราหาเตรียมภาชนะที่เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกหรือว่าแก้วอะไรประมาณนี้จะใช้โลหะนะครับ เพราะว่าน้ำ น้ำกรดตัวนี้มันจะไปกัดโลหะ ทำให้โลหะนั้น ทะลุได้หรือว่าการกัดปริ้นเรา มันมันจะออกมาไม่สมบูรณ์ โลหะ พวกเศษโลหะอาจมาจับแผ่นปริ้นเราก็ได้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกัน